Magnolia's Diary สมุดบันทึกของแมกโนเลีย
เมื่อถึงจุดสูงสุดกลับรู้สึกเบื่อ เราฟัง TikTok ของนิกกี้ณฉัตรบ่นกับ FC ว่าเบื่อ อยู่ๆก็เบื่อ ไม่อยากทำอะไร หมดไฟ อยากไปทำอย่างอื่น เช่น เรียนทำอาหาร ไม่อยากได้อะไร ไม่อยากใช้ตังค์แล้ว มีใครเป็นเหมือนกันไหม เขาตั้งคำถาม เชื่อว่าหลายคนเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะ หรืออาจจะกำลังเป็นอยู่ก็ได้ เรียกว่าทุกวันนี้ทำตามหน้าที่เช่นเดิมไป เพราะยังคิดไม่ออกว่าเบื่อแล้วจะไปทำอะไร ขณะที่หลายคนไม่เคยรู้สึก ชีวิตเกิดมาไม่เคยเบื่อ ไม่เคยหมดไฟ ถือเป็นแต้มบุญที่สูงๆพอกับคนที่ไม่เคยมีอาการนอนไม่หลับเลยนะคะ สำหรับนิกกี้แล้ว แมกโนเลียมองว่าเขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ในวงการบันเทิงถึงจุดสูงสุด คือโด่งดังมีชื่อเสียงมีเงินทองมากมายแล้ว แต่กลับเบื่อ ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากๆ ที่คนที่มีพร้อมจะรู้สึกเช่นนี้ เพราะมันคือความสุขซ้ำๆ ทำงานซ้ำๆ ตลกซ้ำๆ คิดบวกซ้ำๆ สภาพแวดล้อมเดิมๆ เพื่อนก็คนเดิมๆ ประสบการณ์เดิมๆ การทำงานก็สคริปต์เดิมๆ เรานึกถึงตัวเอง แม้ไม่ได้มีพร้อมเหมือนนิกกี้ แต่กลับเบื่อวนลูปชีวิตเดิมๆในทุกๆวัน ไม่ได้มีปัญหาถึงขั้นต้องยุติการมีชีวิต แต่เบื่อการดำเนินชีวิตแต่ละวัน จึงจำเป็นต้องไปหาสิ่งใหม่ๆ เพื่อให้ตัวเองไปต่อได้ เช่น ไปรู้จักคนใหม่ๆ สภาพแวดล้อมใหม่ๆ ไม่มีเงินไปเที่ยวไกลๆ หรือไปต่างประเทศ ก็ไปกรุงเทพ ขับรถไปใกล้ๆ เปลี่ยนที่นอน ไปเจอเพื่อนเก่า ไปเจอปัญหาใหม่ๆ ที่ไม่ใช่ปัญหาซ้ำๆ ทำให้ต้องคิดวนจนนอนไม่หลับ หาอะไรตื่นเต้นหรือไม่เคยทำทำบ้าง ตอนที่ยังไม่ 30 นะคะ ยังไม่รู้สึกเบื่อมากเท่าไหร่ เพราะตอนนั้นอยู่กรุงเทพ ยังพยายามหางานที่ใช่ไม่หยุดนิ่ง และเพิ่งจะเริ่มเป็นหนี้ ก็ยังมีแรงอยากก้าวหน้า แต่พอเข้าสู่เลข3มาเรื่อยๆ ได้ทำงานต่างจังหวัดแบบ slow life จนความเบื่อชีวิตก่อกำเนิดมากขึ้นมากขึ้น เพราะทยอยปลดหนี้ได้หมด ไม่ต้องดิ้นรนเหมือนเก่า การงานเริ่มนิ่ง ไม่สูงไม่ต่ำกว่านี้ แม้จะไม่ได้ทำในสิ่งที่ชอบ หรือมีความสุขกับมัน แต่การดำเนินชีวิตเข้าสู่คอมฟอร์ตโซน และเสถียรเกินไป ไม่ว่าคนจะประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็จะมีอาการคล้ายๆกัน โดยเฉพาะคนที่ไม่มีครอบครัว และอยู่คนเดียวมานานจะมีอาการนี้มากกว่าค่ะ บางคนคิดว่าจะต้องแก้ด้วยการมีแฟน เพราะคิดว่าตัวเองเหงา แต่งงานกันเผื่อจะได้ไม่เหงาคนเดียว แต่มันอาจจะไม่ใช่ทางออกของปัญหาก็ได้นะคะ เพราะบางทีชีวิตแต่งงานก็ไม่ง่ายเหมือนตอนเป็นแฟนกัน แทนที่จะเบื่อคนเดียว กลายเป็นเบื่อคู่ไปเลยก็มีค่ะ อย่างยูทูบเบอร์ชื่อดังในช่อง Cullen Headbury สองหนุ่มโอป้าวัยผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในอาชีพที่พวกเขารัก คัลแลนจบแฟชั่นดีไซน์ เป็นนายแบบ เป็นโปรดิวเซอร์เพลงระดับสากล เป็นดีเจ และเจ้าของผับเกาหลีในไทย ส่วนพี่จอง เป็นนักธุรกิจ อสังหาริมทรัพย์ที่เกาหลี มีบ้านอยู่ย่านกังนัม เคยเที่ยวผับของคัลแลนทุกคืน แต่งตัวด้วยแบรนด์เนมทุกวัน แต่เมื่อมาเป็นยูทูบเบอร์ท่องเที่ยวแบบ vlog เขากลับทิ้งไลฟ์สไตล์เดิมๆ และการดำเนินชีวิตแบบเศรษฐีไปเลย เราเดาใจว่าก่อนลงมือทำช่อง YouTube ท่องเที่ยว พวกเขาคงเคยนั่งคุยกันกับตัวเองเหมือนกันว่า ชีวิตต้องการอะไรกันแน่ ตั้งแต่ช่วงโควิด ซึ่งพวกเขากำลังเข้าสู่เลข 3 หากจะบอกว่าเราเข้าใจความเบื่อของคนที่ประสบความสำเร็จก็ดูเกินจริงไปหน่อยนะคะ เพราะเราไม่ได้เป็นอย่างเขา และไม่เคยประสบความสำเร็จอย่างเขา แต่เราไม่แปลกใจมากกว่าที่เขาเบื่อ หมดไฟ โดยไม่สามารถอธิบายเหตุผลใดๆได้ แล้วเราอยากให้ใครๆ ที่ไม่เคยมีความรู้สึกเบื่อ รับรู้ว่าคนที่สนุกสนานอารมณ์ดี มีทุกอย่างพร้อม ก็เบื่อชีวิตเป็นเหมือนกันค่ะ